มามาแล้วมาแล้วมาเอาแนวไปหวานมาเอาแนวขี้ค้านไปไว้ถ่าตื่นสวยสวัสดีพ่อแม่พี่น้องซุผู้ซุคนมื้อนี้สินำเอาบทคาถาที่ใช้สวดยามเฮาสิเดินทางไปไสมาไสมาฝากมาต้อนพี่น้องเฮาคาถานี้เป็นคาถาใช้สวดเวลาเดินทางหรือใช้สวดเพื่อป้องกันพยันอันตรายต่างๆบอกกล้าใช้คำว่าทั้งปวงเดี๋ยวทัวร์สิมาลงค่อยคาถาบทนี้สื่อวาสื่อวาคาถาพญายมเอาเดอบาทนี้ว่าตามปะโตเมตังปะระชีวนังสุขโตจุติจิตะเมตะนิพพานังสุขโตจุติขอให้พี่น้องเดินทางปลอดภัยขับรถระมัดระวังคาดเข็มขัดนิรภัยใส่หมวกกันน็อกถ้าบ่อใส่เจอด่านร้อยคาถากะซอยเจ้าบ่อได้เด๋อมีแต่หลวงพ่อเงินเด้อสิซอยเจ้าได้ใบแดงแดงจากใบบุซุมื้อนี้คะเจ้าปรับจากบาทคือสิแพงอยู่ดอกเบิ่งทรงผู้ลางคนเพิ่งว่าเดินทางบ่อย่านดอกโจรปล้นย่านแต่ด่านนี้ละวาซ่านคะเจ้าวาเด้อค่อยบ่ได้วาไปก่อนว่าวหลายเพิ่นสิเอิ้นไปปรับทัศนคติไม่รู้ไม่รู้น้ำท่วมทำไงสวดมนต์วาซานบ่มีดอกคาถาน้ำเซาท่วมเจ้ากะเฮ็ดท่อระบายน้ำให้มันดีมันดีว่าวไปเป็นอย่างแนวใดเป็นตาคนเขาเชื่อถือได้ไข่แพงเลี้ยงไก่หมูแพงเดบาทนี้เลี้ยงหมูติเท้าโอยโอยหนีแน่นะถ้าเฮ็ดหยังบ่เป็นหลายกะได้ว่าวจังใดกะได้ดอกข่อยช่องข่อยบ่มีผู้เบิ่งดอกฮ่าฮ่า